ผ่านมามือกูไปดิ
ตำม่วงพี่น้องเอ้ย
สวงม่วงสวงม่วง
ซั่วบักม่วง ซอยหอมซอยหอม
มื้อนี้อยากเตรียมตำมันนั่นนะ
ตำหยัง
ซื้อน้ำมาตำ ตำสะใบายนางตำตีน
เอ้ย โอ้ยหอมข้าวคั่ว
เป็นแต่แซ่บ
ใส่ใบส้มโมย่างดีเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บ
นี่
ใส่ผงนัวแล้วบ่นี่
บ่
โอ้ย
ปลาร้าอยู่พุ่นพ่อ
ปลาร้า
ตัวใดนี่
ตัวใด นี่
นี่บ่
อีหยังนั่น
ขาตั้ง
นั่นเด้ตัวอยู่ในหู
นี่บ่สั่งตัวนี้เลยบ่ สั่งตัวนี้แล้วแต่สั่งแนวหมุนบ่
อันนี้เฮ็ดกิน
เฮ็ดกิน
มัน350หรือ435เฮ้ย
ก็เอาไปเลือกนี่แหละ ตัวเลือกระบุตัวเลือกนะ เด้ เฉพาะขาตั้งนี่เด้ จักเท่าใดนั่นเบิ่งกันนั้นแม่นขา
350
แม่นขาตัวนั้นอยู่บ่
อีสามีนี่ลูกมัน
มันมีแต่ขาตั้งอ่านเบิ่งรายละเอียดมันเลย
น้ำหนักเบาพกพาสะดวก
ตัวเลือกมันไหม เอ้ย พี่น้องมาเด้อมาเด้อครับ
เดี๋ยวเบิ่งกันละ สิเก็บ
เดี๋ยวซิมเบิ่งตอนน้อยๆก่อน มันเป็นตาส้มดีวะ
อันที่ออกโทรทัศน์นะเขาบักซักเขาซื้อเฮ็ดแกง มันก็ซื้อมาอยู่อันฝาเหลืองๆน่ะนะแม่ลำ
เอ้ยสม มันก็กินตากแดดเลย
แม่ลำ
นัวอยู่
แต่ว่า
นัวอยู่พอดี
มาเด้อมาเด้อ
อันนั้น
ลิ้นยาวพี่น้อง
ฝาสีเหลืองน่ะนะ มันกินอ้วน เดี๋ยวเห็นแล้วมันก็ กินไปสิเฮ็ด
อ๋อนี่สู้
ไปหุ่นละ
สั่งสินค้าก่อน สั่งเป็นโค้ดส่วนลดค่าส่ง
เนี่ย
กรอบดีเนาะมะม่วง แซ่บอยู่เด้มันกรอบดีไหม
อืม
ขอทางเราอยู่
มะม่วงนี่ยังนี่ซื้อมา
มะม่วงม่วงหยังกับแม่
ม่วงแรด
ม่วงแรด
เออม่วงแรด
บ้านเฮามีอยู่บ่
มี อืม
เฮ็ดตั้งแต่อัน
เอาข่อยคือ เอาสันติมาบอกมันคือสั่งหลายอันแท้ดิ